สวัสดีค่ะนะคะ นานาเกษตรพาเพลินวันนี้ จะพามาดู คลองไส้ไก่นะคะคลองไส้ไก่ที่ขุดไปแล้วนะคะขุดไปแล้วประมาณสองเดือนนะคะ ขุดไปได้ประมาณสองเดือน แต่เริ่มปลูกจริงๆเริ่มทำอะไรกับเขาจริงๆก็คือประมาณหนึ่งเดือนครึ่งแล้วนะคะเพราะว่า หลังจากขุดคลองแล้วก็ต้องรอ อ่า รอทำสิ่งนี้นะคะก็คือ ติดแผงโซลาร์เซลล์ เจาะน้ำบาดาลแล้วก็วางระบบ น้ำนะคะถ้าไม่มีน้ำเราก็จะทำอะไรลำบากเพราะฉะนั้นเราก็รอสิ่งนี้ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูแผงโซลาร์เซลล์กันก่อน อ่าแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ก็คือแบบนี้ นี่คือรายละเอียดนะคะ อ่าโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์สามแผงหนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็ปั๊มน้ำจ้างเขามาติดให้นะคะรายละเอียดยังไงก็ ก็นั่นแหละค่ะพอใช้ได้นะคะ สูบน้ำก็คือเต็มท่อเลย เต็มท่อขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วเลยนะคะ อ่ะ อันนี้คือระบบน้ำ ถามว่าค่าใช้จ่ายในการทำระบบน้ำตรงนี้เท่าไหร่เบ็ดเสร็จเลย อ่า ก็คือเจาะบาดาล นะคะเจาะบาดาล ก่อนหนึ่งสัปดาห์ สิบท่อนนะคะ ช่างที่เขามาเจาะให้เขาบอกว่าใช้ท่อสิบท่อนความลึกลงไปนะคะใช้ท่อสิบท่อน เขาคิด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ แล้วก็เจ้าเดียวกันค่ะเจ้าเดียวกันมาติดแผงโซลาร์เซลล์ให้ แผงโซลาร์เซลล์เขาคิด สองหมื่นแปดพัน บาทรวมกันแล้วก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะในการ จัดการกับท่อ บาดาลแล้วก็โซลาร์เซลล์นะคะ หลังจากขุดโซลาร์เซลล์มาจนถึงวันนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ เพราะว่าหลังจากขุดโซลาร์เซลล์ก็จะเริ่ม จะเริ่มทำการปลูกอะไรอะไรส่วนปลานะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือปลานะคะที่ซื้อมาปล่อย ปล่อยได้ ปล่อยไปวันที่ยี่สิบหก วันนี้ก็วันที่สิบประมาณหนึ่งสัปดาห์นิดๆนะคะประมาณสิบวัน อ่าประมาณสิบวันซื้อมาตัวละ บาทห้าสิบตังค์นะคะ เลี้ยงประมาณสิบวันก็ได้ประมาณนี้ อ่ะที่เห็นแบบนี้ได้เวลาอาหารเขาแล้วนะคะ ตอนเย็นเขาจะมารอกินอาหาร กินดีมากค่ะ จะมีปลาทับทิม ปลานิลหมัน แล้วก็ปลาตะเพียนนะคะ เขาจะขายให้รวมๆ สังเกตว่าปลาทับทิมบางตัวก็ตัวใหญ่นะคะ ก็คือร้านนี้ไปซื้อเป็นประจำ เขาก็เลยไม่ได้คัดไซส์ ปกติตัวละบาทห้าสิบจะตัวเล็กๆนะคะ แต่เขาเห็นเราไปซื้อเป็นประจำ เขาก็เลยไม่ได้คัดไซส์ใหญ่ออกให้ ไซส์ใหญ่นี้จะเขาจะขายตัวละสองบาท แต่เขาก็นับรวมให้เราเป็นตัวละหนึ่งบาทห้าสิบเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะ คลองไส้ไก่ที่ขุดไปแล้วสองเดือน เริ่มทำอะไรอะไรลงไปก็คือหนึ่งเดือนครึ่ง เนื่องจากรอระบบน้ำนะคะ แต่จะพาเดินชมรอบๆเลย ว่านานาได้ทำอะไรลงไปแล้วบ้างนะคะ อ่ะแต่ละอย่างก็คือจะค่อยๆทำไป ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือ มีการคลุมฟางนะคะ ซึ่งดินตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดีอะไรมากนะคะ ดินก็จะแบบนี้เลยนะคะ เป็นดินออกทรายๆขาวๆเกลือๆบ้างนะคะ อ่ะมาดู มีอะไรที่เกิดอยู่บ้าน นานาก็เอามาปลูกไว้หมดเลย นี่คือต้นมะเขือ มะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงนานาก็ถอนที่มันเกิดเองอยู่บ้านมาปลูกไว้ ปลูกไปวันแรกนานาคิดว่ามันจะตายนะคะ แต่ที่ไหนได้มันทนค่ะ เพราะว่ามีระบบน้ำเขาก็ฟื้นขึ้นมาไม่ได้ทำร่มอะไรให้เขาเลยนะคะ ก็คือดี เขาก็รอดมาได้สองต้นนะคะ อ่ะ มาดูสถานีต่อมา อันนี้เพิ่งปลูกไปสามวัน อะไรเอ่ย มันก็คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ อ่า อันนี้คือน้ำจุลินทรีย์ จะเอามาราดใส่นะคะ อันนี้สามารถ มันตากแดดแรงเกินไปมันก็ตายนะคะ ทีแรกจุลินทรีย์มันสีแดงเลย ก่อนที่มันจะตายหมดขวด ราดไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว มันไม่ได้มีผลเสียกับพืชเรานะคะ มันจะมีแต่ผลดี ก็คือบำรุงดินนะคะ ทำให้จุลินทรีย์ในดินเพิ่มขึ้น แล้วดินก็จะดี พืชก็จะงาม อ่ะ อันนี้นะคะคือมะม่วงหาวมะนาวโฮ ปลูกไว้สามต้นด้วยกันนะคะ เห็นที่เป็นมะพร้าวใช่ไหมคะ นี่มะพร้าวมะพร้าว นั่นแหละเป็นร่มของมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ และบริเวณรอบข้างนอกจากมะเขือแล้ว นานายังเอามะละกอที่มันเกิดอยู่ที่บ้านเกิดเองนะคะ มาปักไว้ ต้นไหนเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด ต้นไหนตายก็ปล่อยให้มันตายนั่นแหละค่ะ ตามยถากรรมนะคะ บางต้นเสียบไว้ มันก็ตาย บางต้นใส่เป็นสองต้น มันก็รอดสองต้นก็มีนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น มะม่วงหาวมะนาวโหต้นที่สองแอบดูกัน โอเค มีมะเขือเทศ มะเขือเทศก็เพาะเมล็ดไว้ที่บ้านแล้วก็เอามาปลูก อันนี้เป็นมะเขือเทศแบบเป็นเครือ บางคนเรียกมะเขือเครือนะคะ มีมะละกอที่แอบอยู่ใต้ ฟางนะคะ ข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว แล้วก็อันนี้ต้นอะไรเอ่ย ต้นแฟงหรือเปล่า ไม่แฟงก็แตงไทยอะค่ะ ปลูกไว้สองชนิดที่ลักษณะต้นแบบนี้ น่าจะแฟงนะคะต้นนี้ ถ้าใครรู้ช่วยพิมพ์บอกใต้คลิปให้หน่อยนะคะ ว่ามันคือต้นอะไรใช่แฟงหรือเปล่านะคะอ่ะ ปลูกไว้ทั้งแฟงและแตงไทย แม่เป็นคนปลูกไว้ ว้าว เห็นไหมคะ บรรยากาศ สวยงาม บรรยากาศดีค่ะ มาเดินเล่นตอนเย็นทุกวันนะคะ มีพระอาทิตย์สองดวง อ่าแล้วก็ได้ซื้อต้นมะขามหวานมาปลูกไว้หนึ่งต้นนะคะ ต้นก็ดูสภาพแบบ กิ่งเขาแก่อยู่นะคะ กิ่งแก่อยู่ เดี๋ยวลองฝนมาจะเอา ปุ๋ยคอกมาใส่ปุ๋ยชีวภาพมาฉีดให้เขาแตกยอดนะคะ ก็ไม่ตายแต่ก็ยังเลี้ยงไม่โตนะคะ ยังไม่แตกยอด ดินก็สภาพแบบนี้ค่ะ ต้องปรุงเอานะคะ เดี๋ยวดูดิน เดี๋ยวซูมให้ดูดินนะคะ สภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงเอา ฝั่งนี้นะคะ ดินจะดีหน่อยนะคะ เราก็จะปลูกอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ เราก็จะมีความเขียวขึ้นมาหน่อยอ่ะ นะคะ มีมะม่วงต้นหนึ่ง อันนี้เป็นมะม่วงงามเมืองย่านะคะ ต้นเขาจะใหญ่ มาแรกๆมันมีลูกติดมาด้วยนะคะ มาอยู่กับเราก็เลยร่วง ยังไม่ถึงเวลาของเขา นะคะ อันนี้คือเลี้ยงต้นเขาให้ใหญ่ไปก่อน ค่ะแถบนี้จะเป็นกล้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีข้าวโพดนะคะ มีข้าวโพดเหมือนเดิมค่ะ แตงไทยนะคะ แล้วก็จะมี กองของน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ น้ำก็จะแดงๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าแล้วใครอยากดูสูตร สูตรที่ทำให้น้ำแดงแบบนี้นะคะ ได้ลงคลิปไว้แล้วในช่องเดี๋ยว อ่าแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สูตรการทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบแดงดีแบบนี้นะคะ อันนี้ขวดที่ใช้ไว้แล้วก็กองไว้นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเอาไปทำซ้ำได้ นะคะ อ่ะ ก็จะมีความเขียวขึ้นมาหน่อยนะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ทำไปได้หนึ่งเดือนครึ่งก็จะมีความเขียวขึ้นมา มีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ ใน สระน้ำก็จะมีปลานะคะ บนบกก็จะมีพืช อ่าฟักทอง ฟักทองนะคะ ตรงนี้เป็นฟักทอง รู้สึกว่าเครือนี้จะ งามสุดเลยนะคะ เนื่องจาก อยู่ใกล้กับ ถุง ขี้ไก่นะคะ เอาวางไว้ข้างๆมันก็งามได้นะคะ อ่า ก็น้ำลดมันแล้วก็มันก็ลงไป หากันนั่นแหละค่ะ สังเกตดินตรงนี้จะเป็นสีดำๆนะคะ ดินดีอยู่นะคะ ดินตรงนี้โอเคอยู่ ก็คือ ถึงแดดจะร้อน พืชของเราก็โตอยู่นะคะ ก็ร้อน ร้อนจนทำให้ กล้วยของเราเป็นสภาพนี้แล้วค่ะ ช่วงนี้โดนโรโดนลม โดนลมเยอะหน่อย อ่า อ่าที่เห็นไม้ไผ่ปักอยู่ตรงนี้จะเป็นเสาวรสนะคะ เป็นเสาวรสแบบลูกสีแดงๆรสชาติหวานนะคะ ผสมกับเสาวรสลูกสีเหลืองๆรสชาติออกเปรี้ยวนะคะ นานาชอบกินแบบเปรี้ยว แต่ก็ไม่ได้ชอบแบบเปรี้ยวซะทีเดียวชอบแบบหวานด้วยนะคะ ก็ปลูกแบบสองอย่างไปเลย ข้าวโพดนะคะข้าวโพด อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ มะยงชิดพันทุนเกล้านะคะ ซื้อมาต้นเล็กๆสองต้นร้อยแล้วมั้งคะเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะคะ จาก Shopee ต้นนี้จะดูงามกว่านิดนึง จะดูแบบไม่สะบักสะบอมเท่าต้นนั้นแอบดูยอดนะคะ จะหา ช่องแอบดูยอดเขา โอเค รู้สึกว่าเสาวรสจะทนแดดทนร้อนอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นอะไร นี่ก็ฟักทองปลูกไว้ด้วยกันเลยค่ะ มีอะไรที่บ้านมีก็ปลูกไว้ก่อนนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอย่างนะคะทยอยซื้อมาลงเอา กล้วยนะคะ เราเน้นกล้วยหอมทองนะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบกินกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอมทอง พันธุ์อื่นถามว่าดีไหมไม่รู้เหมือนกันค่ะ ที่รู้ๆคือติดใจรสชาติกล้วยหอมทองไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าปลูกยากก็ปลูกค่ะ ซึ่งตั้งแต่ซื้อมาปลูกก็คือ ได้กินไปแล้วหนึ่งเครือ รสชาติเหมือนในห้างเลยค่ะ เหมือนในเซเว่นเลยแหละ อร่อยมาก กล้วยหอมทองปลูกไว้สามต้น ก่อนปลูกได้เพาะใส่ถุงไว้แล้วนะคะ เพาะใส่ถุงเพิ่งเอามาลงเมื่อวานนี้เลย นะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวโพดรุ่นที่สอง แม่บอกว่าถ้ารุ่นนั้นได้กินฝากรุ่นนี้จะยังไม่ได้กิน ถ้าหิวอีกเราจะได้กินรุ่นนี้พอดีนะคะ แถบนี้แถบนี้ทั้งหมดเลยที่เห็นเป็น ไม้ปักอยู่แบบนี้นะคะ จะเป็นโซนของเสาวรส ตรงนี้จะเป็นแบบรสเปรี้ยวนะคะจำได้สี่ต้นนี้เลยหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นแรกทางนี้ เป็นรสเปรี้ยวนอกนั้นหวานทั้งหมดนะคะ ลองใช้ลวดนะคะลองใช้ลวดขึง เป็นไม้ปักแบบนี้ นะคะ แล้วก็ใช้ลวดขึงแบบนี้ ดูว่าเขาจะขึ้นไหมไม่แน่ใจว่าเขาจะขึ้นไหมเหมือนกันเพราะเพิ่งลองปลูกนะคะ คือว่าไปซื้อเขากินแล้วมันอร่อยก็เลยเอาเม็ดมาเพาะนะคะเพาะเมล็ดเอา นี่เหมือนกันนี่ นี่ไง สังเกตดีๆนะ ต้นนี้เขาเกาะลวดแล้วนะคะเอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวซูมให้ดู อ่ะ นี่ต้นนี้เขาเกาะลวดแล้วนะคะดูนะ นี่ไง เขาเกาะลวดแล้วนะคะ แสดงว่าเขาเกาะอยู่นะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะเสาวรสนะน่าปลูกไว้นะคะ อ่ะ นี่เสาวรส อ่าสังเกตเสาวรสนะคะมันเขามีข้างของเขาก็จะมีคนที่อยากแอบข้างเขาเหมือนกันค่ะก็คือถั่ว ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวอันนี้เกิดจากการซื้อเมล็ดมาปลูก แล้วกินไม่ทันค่ะเมล็ดมันแก่ก็เลยเอาเมล็ดมาปลูกดูปรากฏว่างอกค่ะ ส่วนจะมีฝักไหมนะคะต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะนะคะ ใครอยากดูการเจริญเติบโตของพืชในสวนของนานาเกษตรพาเพลินนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะช่องนานาเกษตรพาเพลินด้วยสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม อ่า เดี๋ยววันหลังจะพามาอัปเดตความก้าวหน้าของ โคกหนองนาของนานาเกษตรพาเพลินกันอีกนะคะวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ